สวัสดีครับ สวัสดียามเช้ากับช่องสีดอทองคูณวิถีคนเลี้ยงช้างนะครับผม กับเช้านี้บรรยากาศดีๆนะครับผม ไม่หนาวไม่ร้อนเท่าไหร่นะครับผม บรรยากาศกำลังดีนะครับ ดูสองพี่น้องเขากินด้วยกันนะครับผม นี่เชือกหนึ่งนั่งกินเชือกหนึ่งยืนกินอีกแล้วนะครับผม ดูครับ เอาน้องจะไปไหนเนี่ย ดูครับ ดูเด็กชายขวัญของเรานะครับ เรื่องกินเรื่องใหญ่นะครับผม เรื่องกินเรื่องใหญ่นะครับผม <laughs> นะครับ โอ้ดูท้องนู่น ท้องจะแตกแล้วครับผม เอ้ยเอ้ยไอ้ฝนฝนฝน ไปไหนไปไหน นี่ ดูครับ ดูครับ ขนาดในงายังจะไปแย่งของน้ำฝนอีกนะเนี่ยเด็กชายขวัญของเรานี่ <laughs> นี่ครับ ดูครับ ก็บรรยากาศดีนะครับผมวันนี้นะครับ เช้านี้นะครับ อันนี้เราก็ ทำความสะอาดเขาอยู่นะครับผม นี่ อันนี้ก็เป็นพี่ควานนะครับ สวัสดีครับผมพี่ควานครับ นี่หนาวไหมครับผมวันนี้ครับ วันนี้ไม่หนาวเนาะ วันนี้กำลังบรรยากาศดีนะครับผม นี่อันนี้ก็ให้พี่ควานเราทำความสะอาดนะครับผม เรามาดู สองพี่น้องนี้ต่อนะครับ เอาเละหมดแล้วน้ำฝนเรา ไปเหยียบจนเละหมดแล้วนะครับผมดูครับไปเหยียบอ้อยนะครับ ดูเด็กชายขวัญเรา <laughs> เรื่องกินเรื่องใหญ่จริงๆนะครับผมดูครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฝนฝนเหยียบอ้อย ดูครับ <laughs> นี่ ดูเด็กชายขวัญเฮ้ยเอาอ้อยมาเอาอ้อยมาดูครับ <laughs> นี่น้องน้ำฝนไปเหยียบอ้อยเด็กชายขวัญไว้ไงเห็นไหมเนี่ยฝนถอยฝนถอย เอ๊ะ นี่ไปเหยียบอ้อยพี่ขวัญทำไมฮะ เอาก่อกวนเขาจริงๆนะนี่ น้องน้ำฝนเราก่อกวนมากเลยนะครับผมวันนี้ครับดูครับ เอา อาการมันเป็นยังไงฮะ อาการมันเป็นยังไงนี่ เอาจุ๊บหน่อยขอจุ๊บหน่อยเร็ว นี่ดูครับ <laughs> บรรยากาศยามเช้าก็ประมาณนี้นะครับผมก็บรรยากาศดีมากเลยนะครับผม อันนี้ก็จะเข้าปีใหม่แล้วนะครับ ก็อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับผม นี่ครับ บางท่านก็ได้กลับบ้านต่างจังหวัดเนาะบางท่านก็ไม่ได้กลับนะครับผมก็อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะครับผมนี่ ไปแล้วไปแล้วน้องน้ำฝนเรา ถอยฝนถอย นี่จะไปไหนจะไปไหน นะครับน้องน้ำฝนเราเดินรอบเลยนะครับ เดินวนเลยนะครับเนี่ย นะครับเด็กชายขวัญเอ้ยเอ้ยเอ้ยเหยียบเหยียบเหยียบ <laughs> โอ้มีผายลมด้วยนะเนี่ย กินอิ่มเกินไปไหมนี่ <laughs> ดูครับดูจะไปขโมยเอาเฮ้ย ความน่ารักของสองพี่น้อง เดี๋ยวเราพาไปดูมุมด้านหน้านะครับ พามาดูมุมนี้นะครับ เอาน้ำฝน มาบังกล้องอีกแล้วเออ ดูครับไม่ให้เด็กชายขวัญออกกล้องเลยไงวันนี้นี่ฮะ นะครับ โอ้เห็นแต่งานะครับเห็นแต่งาเด็กชายขวัญนะครับ ดูครับน้องน้ำฝนเรา บังไม่ให้ออกกล้องเน่ <laughs> เฮ้ย นะครับนี่ ไม่ให้เด็กชายขวัญออกกล้องเลยนะครับผม <laughs> นะครับเดินวนเอามาทางนี้อีกทีเอา นี่ ดูครับนี่ เจอเด็กชายขวัญแล้วนะครับดูครับ ครับ น้องฝนไม่เห็นละเดี๋ยวจะมาบ้าจะมาปิดกล้องเราอีกไหมเนี่ย ฮะ เอาลุกแล้วนี่สั่งได้ดังใจนะครับนี่ ดูน้องน้ำฝนเรา <laughs> สองพี่น้องนะครับสองพี่น้องคู่หูดูโอนะครับ นี่ เดี๋ยวเราจะพาไปดูเสียงเขียดด้วยเนาะ จักน้อยๆก่อนนะครับผมเดี๋ยวจะพาไปดูเสียงเขียดหน้าหนาวนะครับผม เขียดหน้าหนาวนี้จะร้องยังไงนะครับผมไม่ใช่หน้าฝนนะเขียดหน้าหนาว <laughs> เฮ้ยฝนไปทำอะไรเขาน่ะเอา <laughs> นี่เล่นดินไปอีกทีโอ้โหครับ ดินเต็มตัวเลยนะครับ นะครับความน่ารักของเขาสองคนนะครับผม สายสุขุมกับสายแดนนะครับน้องน้ำฝนสายแดนนะครับผม <laughs> ไม่ไปไม่ไป นี่เอาข้างไหนเร็วข้างไหนเร็ว เสียงดังๆเร็วเสียงอยู่ไหน ไม่ต้องมาขอเลยไม่ต้องมาขอ <laughs> อันนี้บายบายหรือขอกันแน่ครับผมอันนี้นะครับ เอาเสียงดังๆหน่อยเร็ว <laughs> ไม่ต้องมาขอไม่ต้องมาขออันนี้ขอหรือบายบายเนี่ยฮะน้องน้ำฝนเรานี่ ดูครับดูเด็กชายขวัญ เอาขโมยอ้อยไปแล้วดูครับเอาอ้อยไปไหนแล้วนะ <laughs> แล้วก็จะเข้าที่ผูกนะครับผม เพราะว่าเราทำความสะอาดเขาเสร็จแล้วนะครับแต่ก็ยังไม่เสร็จเท่าไหร่นะครับผม นี่น้องน้ำฝนเอาเสียงเร็วฝนเสียงเร็ว ถอนสายบัวด้วยเร็วเสียง ยังไง เอาในเสียง เอาไม่มีเสียง <laughs> เสียงเร็วเร็วเร็วไม่สวัสดีเฉยๆขอเสียงด้วยเร็ว ไหน เอา กำลังรวบรวมพลังอยู่นะครับผมนี่ ไหน เสียง เสียง ไม่ต้องขอ นี่เด็กชายขวัญเอาเด็กชายขวัญเด็กชายขวัญยังเคี้ยวอยู่นะครับผม เด็กชายขวัญเรายังเคี้ยวอยู่นะครับ นี่ <laughs> ดูน้องน้ำฝนเรา
เดี๋ยวชนงาให้ดูครับ
<laughs> เดี๋ยวจะโชว์ชนงานะครับผม <laughs> งาน้องน้ำฝนเราไม่มีงานะครับผม <laughs> นี่ นะครับเอ้ยมุมได้แล้วมุมได้แล้วมุมเมื่อกี้แหละ นี่ เอาชนงามุมนี้ก็ได้ครับมุมนี้ชัดอยู่ เดี๋ยวเราจะโชว์ชนงานะครับผม นี่ช้างยุทธหัตถีนะครับผม <laughs> เฮ้ยไม่ใช่ชนงาอย่างนี้นะไม่ใช่ชนงาอย่างนี้นะ <laughs> หันก้นให้อย่างเดียวเลยนะเนี่ยน้องน้ำฝนเรานี่ ไหนเอามุมไหนครับพี่ขวัญ นี่ดูน้องน้ำฝนเราดูครับ ไม่ให้เด็กชายขวัญออกกล้องจริงๆนะครับผมวันนี้ครับ นี่ ปิดหมดเลย <laughs> นี่ เดี๋ยวเราจะโชว์ชนงานนะครับผม นี่โชว์ชนงานหน่อยเร็ว ชนงานหน่อยเร็ว นี่นะครับอันนี้โชว์ชนงานนะครับ <laughs> ชนดีๆเร็วฝนนี่ มีหัวใจด้านบนด้วยนะครับผม <laughs> นี่นะครับดูครับ ดูโชว์ชนงานนะครับดูน้องน้ำฝนเรานะครับไม่มีนะครับ <laughs> สวยไหมครับผมนี่ดูครับดูโชว์ชนงานนะครับ นี่ เสียงดังๆเร็ว นี่
บนสูงสวัสดีครับแล้วครับผม สวัสดี
<laughs> ดูเสียงเด็กชายก่อนนะครับ
บนสูงสวัสดีครับแล้วครับ
นี่
เอาไม้ได้ไหมเอาไม้ได้
ชนดีๆเร็ว
บน
<laughs> นี่น้องน้ำฝนเรานี้ยกขึ้นอย่างเร็วเลยนะครับผม นี่เดี๋ยวครับดูตั้งขาหลัก เอาเท้าเหยียบเหมือนในหนังเลยนะครับ เหยียบเดี๋ยวครับนี่เตรียมตัวพุ่ง ตัก <laughs> ขาด้วยขาด้วยฝนขาด้วยฝน ขารับเร็ว นี่ขารับอันนั้นเสียงรับแทนนะครับผม
เดี๋ยวจะไปดูพี่ต่อนะครับ
เดี๋ยวพาไปดูพี่นะครับเดี๋ยววันหลังเราจะโชว์ให้ดูนะครับผม นี่โอ้ฝน ดูครับดู เหยียดขี้เกียจนะครับผมนี่ น้องน้ำฝนเรามีเหยียดขี้เกียจเหมือนกันนะครับผม ไปไหนไปไหน ดูครับโอ้ยโอ้ฝน ดูตานะครับ เฮ้ย โอ้ไม่ล้างหน้าล้างตาเลยนะเนี่ยเป็นฟันเลยยังฮะ <laughs> โอ้ดูตานะครับเดี๋ยวเราไปหาเด็กชายขวัญดีกว่า เดี๋ยวพาไปดูพี่ทองคูณด้วยนะครับผม พาไปฟังเสียงเขียดสักหน่อย เสียงเขียดหน้าหนาวนะครับ นู่นครับดูครับ ดูพี่เขียดหน้าหนาวของเรานะครับ <laughs> โอ้ อาชีพเก่าแล้วครับผม <laughs> ดูครับ นี่ดูเสียงเขียดหน้าหนาวของเรา นี่พี่เขียดหน้าหนาว <laughs>
สวัสดีเลยครับ
เดี๋ยว ใจเย็นๆนี่เสียงเขียด
สวัสดียามเช้าครับผมสวัสดียามเช้าทุกท่านนะครับสวัสดีครับนะ
ครับเร็วๆไหน
ครับผม
นี่เสียงเขียดนะครับ
สวัสดีครับ
นี
ดังๆเลย
่ <laughs>
สวัสดีนะครับ FC ได้ยินหรือเปล่าครับ
นี่โอ้เสียงดังมากเลยนะครับวันนี้นะครับ
เอาใหม่เลย
ขอดังๆเร็วๆนี่
เอาใหม่ ดังๆกัน
<laughs>
พอแล้วเอามา
ดูครับเสียงเขียดนะครับนี่เราก็จะมา เก็บขยะของเขาต่อนะครับผม นี่เราก็เก็บไปรอบหนึ่งแล้วนะครับผม นะครับไปแล้ว <laughs> เฮ้ยขาที่5ก็ออกด้วยนะเนี่ยเช้านี้ นะครับ พี่ทองคูณเราเรื่องกินก็เรื่องใหญ่เหมือนกันนะครับผมนี่ เรื่องกินไว้ใจผมนะครับสองพี่น้องเขานะครับ ส่วนน้องน้ำฝนนี้ ใช้เล่นนะครับผม <laughs> นี้ FC ได้ฟังเสียงเขียดหรือยังครับผม เสียงเขียดหน้าหนาวของเรานะครับผมพี่เขียดหน้าหนาวนะครับ บรรยากาศเช้านี้บรรยากาศดีมากเลยนะครับผมไม่ร้อนไม่หนาวนะครับ ครับ <laughs> ครับถ้ายืนกินก็กินขาดแล้วนะครับผม นี่ <laughs> ครับ โอ้ยุงก็เยอะด้วยนะครับผมช่วงนี้ยุงมาจากไหนเนี่ย นี่ครับ ก็พามาดูพี่เขียดช่วงเช้าหน่อยนะครับผมวันนี้นะครับ คลิปนี้เราก็น่าจะจากลากันเพียงเท่านี้นะครับผม ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปนะครับผมก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผมนี่ครับ คลิปนี้เราก็น่าจะขอลากันเพียงเท่านี้นะครับผม คลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับ